สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายธรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีความอยากอวดค่ะพี่น้อง ก็คือตอนนี้วันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2565 พี่น้อง ยายธรจะมาอวดข้าวเหนียวไก่น้อย พันธุ์สีทอง สปป.ลาว กับข้าวอีเตี้ยแดงลาวแตกอยู่ทางหลังนี่ เห็นบ่ สองพันธุ์อยู่ข้างกันค่ะพี่น้อง อายุกะไล่เลี่ยกันค่ะพี่น้อง อันนี้อยู่หน้าตะอันตีนบ้าน หน้าหลังบ้าน สะไปเว้าสมุหลอนเนาะ อันข้าวอีเตี้ยแดงกะบ่ผิดหวัง ข้าวเหนียวไก่น้อย สปป.ลาว พันธุ์สีทองกะบ่ผิดหวังคือกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายธรสิไปเลาะเบิ่ง ยายธรสิว่าเอาเปลี่ยนคือเอาแต่หลังตีนบ้านมาให้เบิ่ง เอามันงามพี่น้อง เว้าซื่อๆ โลด มันงามก็อยากให้สู่เบิ่งเนาะ ไผสิพาไปเบิ่งขี้หลายๆ แล้วเว้ยล่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันเป็นแบบใดจ้า หน้าตีนเฮียนตีนคักตีนแน่พี่น้อง นั่นแล้วไปก็แม่นเล้าแม่นลูกไก่ลูกหยังแน่ค่ะพี่น้อง หลังบ้านทั้งนี้ก็เป็นอีเตี้ยแดงลาวแตก ทั้งนี้ก็เป็นไก่น้อยพันธุ์สีทองค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งไกลๆ ตัวไปเบิ่งดู สวดจุ่มกุ้มจิ้มกิ้มพี่น้องเอ้ย นี่บ่ธรรมดา ตอนดำจักว่าเป็ดจักว่าไก่จักว่าหยังลงเรือลงเกือกพี่น้อง เบิ่งแน่นี่มีตายไปนำ แล้วมาเบิ่งตอนนี้อีเตี้ยแดงลาวแตก อุ้ย พาไปเบิ่งกอใหญ่ๆ ก่อน เอากอใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ถ้ามันไม่ตายนะ มันจะแน่นกันอือกันแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง เบิ่งดู นี่ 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 ณ ตอนนี้ข้าวอีเตี้ยแดงลาวแตกพี่น้อง มานเอ้งเป้งอ้างป้างแล้วนี่พี่น้องเอ้ย นี่ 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 เริ่มท้องแตกแล้วก็มี ร่างห่วงแล้วก็สอดขึ้นมาแล้วก็มี ทานโรคทนโรคได้เยอะ เฮ็ดได้ทั้งหน้าปีหน้าปาง สโลแกนของเราเด้อนี่ อีเตี้ยแดงลาวแตกพี่น้อง มึงเนี่ย ยายธรก็อ่อนซ่องเห็นไหม ลางอันก็เริ่มสอดแล้วเด้พี่น้องนะ หมูฮุงมาห้างขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง เอามาให้เบิ่งยามเขาก็สิให้เบิ่งเขาแล้วเนาะ จักสิให้เบิ่งหยังพี่น้องเอ้ย นี่นะ กอนี่ปื๊ด บิ๊กเบิ่มเทิมพี่น้อง ลางอันก็สอดปลุดออกมาจังซี่แล้วเห็นบ่ เมื่อเขาออกมาใหม่ๆ อันรวงเขาจะเป็นสีเขียวพรๆ สีเขียวใบตองอ่อนสักพักหนึ่ง พอถืกอากาศ พอถืกแสงแดดหนึ่ง เห็นบ่ เม็ดเขาก็จะเริ่มเป็นสีจังซี่ค่ะพี่น้อง อีเตี้ยแดงลาวแตก นี่ อุ้ย เดี๋ยวหันมาเบิ่งทางนี้บัดนี้พี่น้อง งวกมาดูทางนี้ ลักษณะใบของเขาสิกอง ใบอีเตี้ยแดงสิสั้นซบลบเห็นนะ อันนี้ก็สิใบวี่เขาสิกองลงนี่พี่น้อง มาเบิ่งตอนนี้บัดที่นี่เริ่มถอกออกรวงแล้วค่ะพี่น้อง ยังไม่สลิดเกสร ลางอันก็กำลังสิปลูดปีดลีดขึ้นมาค่ะ เห็นบ่นี่ หน้าปีหน้าปังบ่ผิดหวังค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวไก่น้อย สปป.ลาว พันธุ์นี้ เห็นบ่ อู้ เป็นตะเบิง เป็นตะเบิงคักๆ เด้พี่น้อง ที่สำคัญมันรวงยาวเด้พี่น้อง ข้าวอีเตี้ยแดงพันธุ์สี อุ้ย ข้าวไก่น้อยพันธุ์สีทองนี่มันรวงยาว เม็ดน้อย แต่ว่ารวงยาว ยายธรเคยนับเต็มที่ บุ้ย พุ้นนะพี่น้อง แต่ละรวงบ่ธรรมดา บ่ธรรมดาค่ะ ยายธรเคยนับเต็มที่ โอ้ย 390 กว่าเม็ดพุ้นเด้นี่ เห็นว่านี่น้อยจังซี่พี่น้อง บ่ธรรมดานี่ ปลูกไว้หลังเฮียนเฮ็ดน้อยๆ ได้หลายๆ พอได้เฮ็ดแนวลงนาปังค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เฮ็ดหลายสายพันธุ์อยู่ค่ะ หม่องใดงามก็ถ่ายให้เบิ่งแหละ เอาเว้าจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ หม่องขี้ร้ายก็มีคือกันล่ะ ผู้ใดบ่เฮ็ดว่าสิงามเสมอปุ๊บไปทุกท่งดอกค่ะพี่น้อง เห็นบ่ แต่มันก็โอเค เพราะว่ายายธรเฮ็ดเป็นนี่คือแบบหน้าดำหมด ปู๊นแถวหนูเป็นอีเตี้ยแดงเราแตกไปนำเรียบๆ เรียบๆ ไปข้างที่ข้างสวนข้างวัดไปนี่แหละค่ะพี่น้อง ลงไปก็เป็นข้าวกีบเดียว ทั้งนี้ก็เป็นข้าวอ้อย โอ้ย หลายต่อแล้วสิโละถิ่มแล้วค่ะพี่น้อง นี่โละถิ่มแล้วล่ะ ป่านี่ก็ได้ บ่เป็นอันนี้มึงเนี่ย โอ้ย เอามาอวดซื่อๆ ล่ะค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวอีเตี้ยแดงเราแตกนะ ตอนนี้เนาะ วันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2500 กับข้าวไก่น้อยพันธุ์สีทองค่ะ